ไม่พลิก โซดารัชฎาวัลย์คว้ามง Miss Earth Thailand สองพันยี่สิบสี่ สวยประจักษ์รักโลก โซดารัชฎาวัลย์ ฟลาวเลอร์ สุดปลื้มกับความทุ่มเทเต็มร้อยในทุกสิ่งที่ทำ เผยจากนี้จะทำหน้าที่ตัวแทนสาวไทย ไปร่วมเวที Miss Earth สองพันยี่สิบสี่ ที่ฟิลิปปินส์ มั่นใจมงหนึ่งต้องมา จัดจบไปอย่างสวยงามสำหรับเวทีประกวด Miss Earth Thailand สองพันยี่สิบสี่ เมื่อช่วงค่ำคืนวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องแกรนด์บอลรูม โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลราชประสงค์กรุงเทพ โดยแม่น้องดรสิริกานต์ อ้นสนกรานต์ ประธานองค์กร และคุณนฤพร นฤปิติ รองกรรมการองค์กร Miss Earth ซึ่งสาวงามตัวเต็งที่คว้ามงกุฎไปครองได้แก่ เอ็ม อี ที ศูนย์เจ็ด น้องโซดารัชฎาวัลย์ ฟลาวเลอร์ วัย ยี่สิบสอง ปี จบปริญญาตรีเกียรตินิยมอันดับสองจากมหาวิทยาลัยเซอร์เรย์ประเทศอังกฤษครับ
อ่าอ่ะแม่น้องค่ะวันนี้ final Miss Earth
แม่น้องรอคอยวันนี้มานานแสนนานนะ เพราะว่าที่ผ่านมาเราเก็บตัวกัน สิบห้า วันนะคะ ร่วมกันกับองค์กรต่างๆนะคะ ที่เน้นย้ำเรื่องสิ่งแวดล้อมค่ะ แล้วตอนนี้เราก็ไปทั้งล่องเรือไปดูเชิงนิเวศทางน้ำกันนะคะ ปลูกป่าแล้วก็ไปปักดำทำนากับ Miss Earth Thailand ทั้ง สิบหก คน วันนี้จะเป็นวันที่ ดูได้เลยค่ะว่าเขาเหมาะสมที่จะได้รับมงกุฎทั้ง ห้า มงกุฎนะ ดินน้ำลมและไฟรวมทั้ง Earth ด้วยค่ะ
เนื่องจากวันนี้เป็นวัน final วันนี้มีท่านคณะกรรมการทรงคุณวุฒิหลายท่านเลยค่ะแม่น้องค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะที่วันนี้ก็อุ่นใจค่ะ เพราะว่าเราเราก็จะได้ไม่ตัดสินคนเดียวนะคะ แล้วก็มีเป็นเอกฉันท์กันว่าท่านใดที่เหมาะสมที่จะเป็นตัวแทนที่พร้อมที่สุด
ค่ะ
นะคะ เรื่องสวยๆอยู่แล้วล่ะ แต่พร้อมที่สุดที่จะไปสู่ เวทีระดับโลกใน Earth เก้าสิบห้า ประเทศทั่วโลกเขามองว่าประเทศไทยเรา Earth Thailand เราแข็งแรงมากนะคะ ก็อยากจะให้ให้กำลังใจพวกเราด้วย เพราะว่าเราในฐานะของการรับมงกุฎนะคะ ได้รับ รางวัลมงกุฎปีเว้นปีที่ผ่านมาเรายังดำรงไว้ถึงสถิติของ Miss Earth Thailand นะคะ คว้ามงใหญ่ได้ แต่ว่ามงระดับที่เป็นระดับ Earth เนี่ยเราอยากจะได้เป็นมงแรกค่ะให้กำลังใจเราด้วย
ค่ะพี่พี่ วันนี้พี่พีเครับบทเป็นกรรมการหนักใจไหมคะต้องมาคัดเลือกสาว
เอ่อปกติเราจะอยู่บนเวทีแล้วแล้วหรือเราเราค่อนข้างมองออกว่าใครมีของและใครจะชนะแต่ครั้งเป็นครั้งแรกที่มีโอกาสได้นั่งหน้าเวทีแล้วก็มองดูทั้งความสวยและความฉลาดคู่กัน
ๆค่ะ
ตื่นเต้นนะแต่ผมว่าน่าจะเป็นประสบการณ์ที่สนุกมากครับ
แต่เวทีนี้มีสิ่งแวดล้อมเข้ามาข้องเกี่ยวด้วยค่ะพี่เครู้สึกยังไงบ้างครับเพราะว่าเราต้องเอาทำกิจกรรมด้วยเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ย
อืม คือปกปกติเวลาขึ้นเวทีมันจะมีแค่ความสวยกับความฉลาดใช่ไหมแต่เนี้ยเอาเรื่องของโลกเข้ามาด้วยอ่ะซึ่งซึ่งผมมั่นใจว่ามันน่าจะยากกับ น่าจะยากกับสาวๆ จากเวทีก่อนๆที่เคยทำพิธีกรมาก่อน ผมแต่ผมว่ามันต้องมีหลายอย่างที่บวก ซึ่งกันและกัน แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย อย่าตัดสินที่คนเดียวเลยนี่ เราคณะกรรมการมาทั้งแก๊ง เดี๋ยวดูแล้วกันนะครับว่าใครน่าจะเหมาะสมที่สุด
ค่ะ พี่แอร์บ้างค่ะตัวแม่ influ วันนี้ต้องมาคัดเลือกน้องๆ
ค่ะ
เป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกหนักใจเลยเพราะว่าเมื่อกี้แอบเห็นในห้องแต่งตัวแล้วคือน้องๆทุกคนคือสวยฉ่ำมากสวยฉ่ำแบบออร่าแรงกันทุกคนเลยทีนี้ก็เดี๋ยวไปอยู่บนเวทีแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันละกันนะคะว่าอ่า mindset การตอบคำถามอะไรต่างๆแต่ละท่านเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
Beauty เป็นหลักพี่แอร์ค่ะ
Beauty หรอจริงๆแล้วทุกคนแบบว่าฉ่ำกันอยู่แล้วอะเออดังนั้นเราเราขอให้ให้ความสำคัญกับเรื่องของทัศนคติอะไรแบบนี้ละกันค่ะ
พี่ลูกหมีล่ะคะอยู่กับน้องมาตั้งแต่วันคัดเลือกเลยจนวันนี้
ค่ะ ค่ะ
final แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ตั้งแต่วันคัดเลือกนะคะ ก็เห็นพฤเห็นเห็น character ของน้องแต่ละคนนะคะ แล้วก็น้องๆได้มีการ training ในหลาย ๆ รูปแบบ แล้วก็ไปเก็บตัว แล้วก็ถ่ายภาพ แล้วก็เห็นว่าน้องๆเนี่ยเหมือนพัฒนาการดีมากๆ และทุกวันนี้น้องๆทั้ง สิบหก คนมีความพร้อมมากๆ ก็น่าจะตัดสินยากหน่อยค่ะ เพราะว่าวันนี้ทุกคนก็คือมาเต็มหมดเลย แล้วก็เป็นวันสุดท้ายเนาะในการตัดสินเป็นวัน final ใครมีสมาธิใครมีสติ คิดว่าคนนั้นจะได้รางวัลไปค่ะ
มีผู้เข้าประกวดแบบ สอบถามมาไหมครับหรือต้องทำยังไงบ้างเพราะพี่ลูกหมีอยู่ตั้งแต่วันแรกเลย
ค่ะก็เอ่อเหมือนให้คำแนะนำน้องๆนะคะไม่ว่าจะการเตรียมตัวเรื่องของการเดินแบบนะคะเดินบนเวทีการโพสต์หรือว่าการดูแลเรื่องของผิวหน้ากายการแต่งตัวการแต่งหน้าอะไรเราก็ใส่ไปให้น้องๆหมดเลยนะคะก็คิดว่าวันนี้เป็นวันที่น้องพร้อมที่สุดเดี๋ยวดูกันค่ะ
อ่าอยากให้ดรน้องฝากหน่อยค่ะวันนี้สามารถชมได้ทางช่องทางไหนบ้าง
ค่ะ ก็ตอนนี้เรากำลังบันทึกเทปนะคะในช่วงเวลา ห้าโมงเย็นนะคะกระเถิบเวลาไปไม่เกินครึ่งชั่วโมงแล้วก็จะเข้าบันทึกเทปที่โรงแรม Intercontinental ราชประสงค์กึ่งกึ่งสดนะคะเพราะว่าเราใช้เวลา สอง ชั่วโมงเต็มในการบันทึกเทปก็คือ ห้าโมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งที่ Intercontinental ราชประสงค์นะคะแล้วก็เราก็ปาร์ตี้กันต่อเลยนะวันนี้แล้วก็รวมกันไปดูบ้านไปดูที่บ้านนะคะมีความสุขกันที่ช่องวัน สามสิบเอ็ด ในช่วงหลังรายการรู้ไหมใครโสดค่ะช่วงเวลาสี่ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนครึ่งค่ะแล้วท่านจะอิ่มเอมใจแล้วก็รับรองว่าท่านจะดู Miss Earth Thailand อย่างมีความสุขค่ะ
สุดท้ายมีคนรอชมซีนใหญ่ค่ะวันนี้แม่น้องจะร้องเพลงไหมคะ
<laughs>
ซีนใหญ่วันนี้ค่ะแม่
ก็ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ
เอ อ
<laughs> เต็มที่ค่ะ
เออ
วันนี้เราก็เป็นแม่กองเนาะเด็กๆก็มาทุกรุ่นเลย สิบแปด สิบเก้า สิบแปด สิบเก้า แม่เป็นแม่ก็ต้องพยายามที่จะทำเป็นให้ลูกเห็นเลยว่าเห็นหน้ากล้องเนี่ยต้องเข้าไปพูดคุยเลยนะ ถ้าเราจะเป็นทูตสิ่งแวดล้อมเนี่ยกลัวกล้องก็ไม่ได้หรือว่าอยากอยู่เบื้องหลังอย่างเดียวไม่น่าได้นะ เพราะว่าเรากำลังจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมมนุษย์นะคะ ในเรื่องของการลดละเลิกการใช้พลังงานแล้วก็ขยะเราพยายามจะ save the earth นะคะ เพราะฉะนั้นการออกนอกกล้องหรือการพยายามเป็นพรีเซนเตอร์ที่ดีเนี่ยต้องทำห้ามอายค่ะ
ไม่ล็อกมงใช่ไหมครับวันนี้
ไม่ล็อกแน่นอนค่ะ แม่น้องเอ่อปี ห้า ปีที่ผ่านมาเอ่อมั่นใจเลยว่าบริสุทธิ์แล้วก็ยุติธรรมนะคะ แล้วก็ไม่มีคะแนนเอ่ออื่นใดนอกจากความพร้อมแล้วก็หน้างานเท่านั้นเลยค่ะ
อ่า
ค่ะ ก็สมมงทุกคนนะคะลูกก็ยินดีเข้าต้อนรับสู่บ้าน แล้วก็มีห้องนอนให้สำหรับ Miss Earth Thailand ทุกท่านเลย เข้ามาอยู่ในบ้านของ Miss Earth Thailand ซึ่งภารกิจแล้วก็พันธกิจเราก็ยังเดินต่อไปนะคะ แล้วก็ขอให้อวยพรให้ลูกๆทุกคนนะคะ เป็นที่รักของทุกคนที่พบเห็นเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะก็สำหรับการที่ Road to นะคะ หรือว่าทำไมสายสะพายไทยแลนด์ถึงเป็นสายแข็งก็เพราะว่าพี่ๆผู้สื่อข่าวทุกท่านนะคะ ตลอดจนเพจนางงาม ก็ขอบพระคุณมากค่ะ แล้วผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ ก็ให้ความสนใจในลูกหลานของ Miss Earth Thailand ทุกคน แล้วก็นับแต่นี้เป็นต้นไปเรามีเวลาเตรียมตัวอยู่ไม่นานนะคะ ประมาณ สอง เดือนกว่าเท่านั้นเอง ที่เราต้องส่งตัวแทนที่พร้อมที่สุดดีที่สุดของเราในเวลานี้นะคะ สู่การเป็นชิงชัย Miss Earth นะคะ มงใหญ่ที่เรายังไม่เคยได้รับนะคะ ตลอดระยะเวลา ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาที่ Miss Earth กองใหญ่นะคะ ได้ก่อตั้งมา ยี่สิบห้า ปี แล้วก็ทุกครั้งที่เราไปประกวดในระดับโลกเราจะมีจำนวนสมาชิกของนางงามที่เข้ามาประกวดแต่ละประเทศถึง เก้าสิบห้า ประเทศ แต่เราเป็นหนึ่งใน เก้าสิบห้า ประเทศทุกปีเว้นปีนะคะ ที่เราสามารถคว้ามงกุฎที่เป็นมงกุฎระดับ ไฟมาได้ทั้งสองมงนะคะ แต่ความต้องการสูงสุดของเราคือ เราอยากให้ส่งพลังให้กับน้องโซดานะคะ ในการคว้ามงใหญ่ให้กับประเทศไทยให้เราสำเร็จจนได้นะคะ ขอให้เป็นปีที่ดีและเป็นปีที่ ถึงเวลาที่จะได้มงใหญ่แล้วสักทีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หวายตายแล้วไม่พลิกโผค่ะโซดาตั้งแต่วันคัดเลือกถึงรอบนี้เราได้มงแล้วค่ะรู้สึกไงบ้างคะ
เอ่อพริกผดคืออะไรอะคะ
ไม่พลิกโผก็คือเขาเต็งเราไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนี้เรา
อ๋ อ
ตัวเต็งตัวเต็ง
คือตอนแรกนะคะ หนูไม่รู้ว่าตัวเต็งมันแปลว่าอะไร แต่ว่ารู้สึกว่า happy มากที่ทุกคนเป็นกำลังใจให้หนูนะคะ ขอบคุณค่ะ
อืมรู้สึกเป็นไงบ้างคะกดดันตื่นเต้นไหมวินาทีที่เข้าห้าเข้าสองเข้าสามประกาศอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตื่นเต้นสิคะมันมันคือเรื่องปกติมาก เพราะว่าอันนี้คือเวทีแรกของโซดาด้วยนะคะ แล้วคือตื่นเต้นแบบพูดพูด ไม่ถูกอะค่ะ มัน ใช่ค่ะ
ในช่วงที่เราจับมือกับเพื่อนมีการพูดอะไรไหมคะตามธรรมเนียมก่อนที่จะประกาศมงกุฎว่าจะลงใคร
ก็แค่จับมือกันแล้วก็มองสายตาก็รู้แล้วค่ะว่าเป็นกำลังใจให้ แต่ว่าตอนที่จับมือกับเอ่อยูนะคะ ก็พูดแค่คำเดียวว่า good luck แค่นั้นค่ะ
ค่ะตอนจับมือคิดไหมว่าต้องเป็นเราหรือว่าต้องเป็นเพื่อน
คือตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรค่ะ เพราะว่าเท้าเจ็บมากค่ะ
เอออะอย่างที่บอกไปว่าไม่พลิกโผเนาะคนก็เต็งเราแล้วก็คิดว่าเรามงมาตั้งแต่แรกเรารู้สึกยังไงบ้าง
เอ่อจริงๆ หนูก็ไม่ไม่ได้มีความเห็นหรือว่าความรู้สึกว่าหนูจะมงแบบอะไรแบบนี้ตั้งแต่แรกนะคะ หนูก็ทำเอ่อ activities แล้วก็ทุกอย่างดีไปเรื่อยๆ แล้วก็หนู put one hundred percent of my effort into everything that we do แล้วผลที่ออกมาก็คือ happy มากค่ะ
กลัวไหมถ้าเขาจะบอกว่าเราถูกล็อกมง
What is ล็อกมง
ล็อกมงก็คือเหมือนมีคนที่หนึ่งไว้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยประกวดแค่หารองหนึ่งเฉย
เหมือนวางตัวยูไว้อยู่แล้วว่ายังไงยูก็มงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ไม่ได้เห็นด้วยนะคะ เพราะว่ามันก็แล้วแต่ว่าสมมติว่าวันนี้โซดาอาจจะพลาดไปแล้วก็แบบเดินแล้วก็ล้มหรือว่าตอบคำถามไม่ได้ก็ไม่ได้มีความล็อกมง
ๆเออก็ทำตามเกมเนาะเดินตามเกมไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะลองหนึ่งบ้างค่ะเป็นไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะก็รู้สึกขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจแล้วก็รู้สึกดีใจกับตัวเองที่ได้รองหนึ่งแล้วก็ดีใจกับพี่โซดานะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ไปคว้ามงที่ประเทศฟิลิปปินส์ให้ได้นะคะ
อ่ะเราล่ะคะรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกว่าดีใจมากทำฝันได้เกินคาดมากๆค่ะ แล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้โซดาไปได้มงใหญ่ค่ะ
เราล่ะ
ดีใจเหมือนกันค่ะแบบมันพูดไม่ออกเลยนะคะก็แล้วก็อยากจะให้พี่โซดานะคะไปถึงมงอินเตอร์ให้ได้ค่ะ
อุ๊ย
เราเลยค่ะ
ค่ะก็รู้สึกตื้นตันใจมากแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่ตัวเองได้มายืนตรงนี้แล้วก็รู้สึกประทับใจที่ top ห้าของเราเป็นทีมที่ดีมากๆอยากให้ทุกคนนะคะช่วยติดตามแล้วก็ช่วยให้กำลังใจโซดาไปเอามงแรกกลับประเทศไทยกันค่ะ
ค่ะโซดาค่ะเดี๋ยวเราจะต้องเตรียมตัวไปฟิลิปปินส์เดือนพฤศจิกายนอยากให้ฝากอะไรหน่อยไหมวันนี้
ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้หนูนะคะ แล้วก็สามารถติดตามหนูได้ใน Facebook Instagram แล้วก็ TikTok ของหนูนะคะ เดี๋ยวโซดาจะอัปเดตทุกอย่างแล้วก็พยายามโพสต์ journey ของโซดาให้มากที่สุดนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
มงหนึ่งมาไหมคะ
มาแน่
ต้องมาสิคะ
มาแน่ มาแน่ๆ
มาค่ะ
โอเคค่ะอินเสิร์ตนะคะ